สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะไปเที่ยวค่ะ วันนี้จะไปอีสานกันนะคะ ไปภาคอีสานใต้ค่ะ ก็คือ เราจะไปปลายทางที่อุบลนะคะ ที่โขงเจียม แต่ว่าใช้เวลาเดินทางทั้งหมด สี่ วัน สาม คืนค่ะ ที่แรกที่เราจะแวะนะคะ วันนี้เราจะไปถึงที่สุรินทร์เนาะ เราจะไปถึงที่สุรินทร์เป็นที่แรกค่ะ อันนี้คือผู้ร่วมเดินทาง ทริปนี้เป็นทริปเยี่ยมเยียนนะ ทริปเยี่ยมเยียนเพื่อน
หาเพื่อนหาเพื่อน
หาเพื่อนของของอนงนะไปเล่ทักทายหน่อย อันนี้อนงค่ะ คนที่เป็นคนนำทริปนะคะที่จะ
คนนำทิพย์คนนำทิพย์
ที่จะไปหาเพื่อน เราก็ตามเขาไปด้วย แล้วก็มีหลานชายไปอีกหนึ่งคน เปิดหูเปิดตาพี่ปัน อันนี้พี่ปันนะคะ อีกคนหนึ่งอันนี้ออกเดินทางแล้ว เดี๋ยวดูระหว่างทางมีอะไรนะคะ
อ้าว
เราไปกินที่ร้านข้าวสามสีนะคะ ก็ออกมาแล้วหมดไป หนึ่งพัน บาท ไม่น่าเชื่อว่าร้านข้าวแกงประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นเพลงของวัยเรานะ เป็นเพลงในรถของเรา ก็ฟังเท่อุเทนไปนะ ระหว่างทาง
มือสมัครเล่นที่บ้าน
อันนี้เรามาแวะที่วัดหลวงพ่อโตนะคะ ระหว่างทางค่ะ ก่อนที่หลังจากพ้นลำตะคองมาก็จะมี เอ่อ วัดเขาเรียกวัดหลวงพ่อโตที่หลวงพ่อโตองค์ใหญ่ที่สุดในโลกที่สร้างโดยสรพงษ์ชาตรีแล้วก็ดวงเดือนจิไทยสงฆ์นะคะ อันนี้อยู่ในอำเภอสีคิ้วนะคะ อยู่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา เดี๋ยวเราไปดูว่าข้างในเป็นยังไง วันนี้รถเยอะแล้วก็ วันนี้วันที่สิบนะ เป็นวันหยุดก็เลย ระหว่างทางที่ขับมารถเยอะมากเลยค่ะ แต่ว่าก็มาได้พอพ้นตรง อ่า ทางมวกเหล็กขึ้นมาก็ขับมาเรื่อยๆ แต่ว่ารถยังเยอะอยู่ นี่เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปไหว้หลวงพ่อโตค่ะ ค่ะ ระหว่างในวัดก็ร่มรื่นดีนะคะ มี นี่ มีบ่อน้ำ คาเฟ่ มีร้านกาแฟนี่ค่ะ ข้างในมาเดินเล่นก็ร่มรื่นดีในสวนนะคะ นี่ค่ะ เป็นทางเข้า เดี๋ยวเราเดินเข้าไปตรงที่เป็นหลังคาสีเขียวตรงนี้นะคะ เป็นทางเข้าค่ะ
เอาลอตเตอรี่นะได้บุญด้วยได้โชคด้วยครับนะถ้าปีที่แล้วปีทองปีนี้ปีขึ้นปีนี้ได้ช้างปีทองวางไว้ในขันนะจ๊ะนั่งอธิษฐานอยู่ด้านล่าง อธิษฐานเสร็จแล้วก็เอาดอกไม้ธูปเทียนวางไว้ในขันนะครับโชคดีนะครับโชคดีตลอดปีโชคดี
อันนี้ก็นะคะ วัดนี้สร้างโดยสรพงษ์ชาตรีนี่เลยค่ะ ค่ะ เรามาถึงปราสาทศรีขอรภูมิแล้วนะคะ ที่สุรินทร์ค่ะ มาถึงตอนห้าโมงเย็น ก็เย็นไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะคะ ปราสาท ศรีขอรภูมิค่ะ ลักษณะการก่อสร้างของปราสาทของหรือพระปรางที่นี่นะคะ ก็จะเป็นก่ออิฐแบบที่ไม่ได้ใส่ปูนนะคะ เขาเรียกว่าก่ออิฐแบบไม่สอปูน นี่เราเดินดู เป็นพื้นที่ไม่ได้ใหญ่นะคะ เล็กๆค่ะ สำหรับทำพิธีกรรม มันจะแตกต่างจากที่อื่นนะคะ ตรงที่เป็นปราสาทห้าหลังที่ตั้งอยู่บนฐานเสมอกัน โดยที่มีปราสาทหลังหนึ่งอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีสี่หลัง เอ่อ ปราสาทบริวารอยู่ตรงสี่มุมค่ะ เพราะว่าโดยทั่วไปปราสาทในเมืองไทยที่พบเนี่ยมักจะเป็นปราสาทแบบสามหลังเรียงกัน อย่างเช่นที่ลพบุรีนะคะ เป็นพระปรางสามหลังเรียงกัน ตรงจุดเด่นของที่นี่นะคะ ก็อยู่ตรงที่ตัว อ่า รูปสลัก นางอัปสราถือดอกบัวค่ะ จะมีลักษณะคล้ายกับนางอัปสราที่ ของที่เราเห็นที่เคยเห็นที่นครวัดนะคะ แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือทับหลังซึ่งมีความละเอียดมากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะ แผ่นศิลาทับหลังเหนือกรอบประตูหลังปราสาทสลักเป็นภาพพระศิวะนาฏราชสิบกร ทรงฟ้อนรำอยู่เหนือเกียรติมุข ภายใต้วงโค้งของลายท่อนพวงมาลัยสลักเป็นภาพพระคเนศ พระพรหมสีพักตร์ พระนารายณ์สี่กร และพระนางอุมา บริเวณเชิงเสาประดับผนังที่กรอบประตูด้านหน้านะคะ สลักเป็นรูปนางอัปสรา ถือดอกบัว แล้วก็รูปทวารบาลยืนกุมกระบอง สลักเป็นทับหลังที่สมบูรณ์ชิ้นหนึ่งของไทยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ข้างในเป็นอะไร ในตัวปราสาทจะข้างในพอเข้ามาข้างในจะเป็นเล็กๆนะคะ มีพระอยู่ข้างในค่ะ เดี๋ยว อืม ก็คงสำหรับทำพิธีกรรมนะคะ ปราสาทที่นี่นะคะก็สร้างในศตวรรษพุทธศตวรรษที่สิบเจ็ดค่ะ ก็ช่วงเวลาเดียวกับตอนที่สร้างปราสาทนครวัดนะคะ แต่ว่าปราสาทที่นี่จะก่อสร้างโดยการใช้ การก่ออิฐ ในขณะที่ปราสาทนครวัดนั่นก็คือใช้หินทรายทั้งหมดในการก่อสร้างค่ะ ก็จะแตกต่างกัน นี่นะคะ ตัวปราสาทอันนี้นะคะ จะเป็นปราสาทที่ได้รับการบูรณะในพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสอง เป็นศิลปะแบบล้านนาค่ะ ก็คือตรงยอดนะคะ จะไม่เหมือน บนยอดเขาจะไม่เหมือนยอดฝั่งอื่น ที่มันจะเป็นรอยหยักขึ้นไป ซึ่งจะเป็นลักษณะของศิลปะสมัยล้านนา จะต่างจากอื่น แต่อันอื่นนี่คือยอดหัก แล้วก็ตัวยอดที่หักเนี่ยก็จะมีไปปรากฏวางอยู่ด้านหน้านะคะ อยู่จะเป็นบริเวณยอดของปราสาทที่พังลงมา เขาก็เอามาวางโชว์อยู่ด้านหน้าค่ะ ตรงบริเวณทางเข้า นี่นะคะ เป็นยอดปราสาทที่อยู่ลงมาข้างล่างอะ หินที่หล่นลงมานะคะโอเค ก็เดี๋ยววันนี้เย็นแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไปนอนที่สุรินทร์นะคะ แล้วก็ไปหาอะไรทาน พรุ่งนี้ค่อยอาจจะมีเวลาเที่ยวสุรินทร์อีกประมาณครึ่งวัน แล้วก็จะเดินทางต่อไปที่อุบลค่ะ เดี๋ยวตามไปดูนะคะ ว่าจะไปที่ไหนยังไง อ่า เราก็มาเที่ยวบ้านเพื่อนของอนงนะคะ น้องชื่ออะไรนะ <laughs> ลืม สิค่ะ อ่า น้องสินะคะ นี่ทำอาหารให้เราทานด้วย ทำอาหาร ทำขนมนะคะ อยู่ที่สุรินทร์ ที่นี่อำเภออะไรคะ อ่า อยู่ตรงอำเภอเมืองเลยนะคะ ข้าวหมากด้วย ที่นี่เราสั่งกล้วยเบรกแตกไปหลายรอบแล้วค่ะ <laughs> กล้วยเบรกแตกก็อร่อยมาก ชื่อสวนตากับยายนะ นี่
เออเออ
ค่ะ นี่ค่ะ ว่านี่รับทำขนมด้วยค่ะ แล้วถ้ามีเรามี ทำไงเราเราเรามีสวนหรือไงคะขนมแต่ ปลูกมันญี่ปุ่นด้วย ดีไหมเพิ่งเพิ่งปลูกปีนี้เหรอคะ
นี่เพิ่งจะปลูกนี่ของเพื่อน
อืม
น้องสาวเขาสั่งไอ้เขาเขาปลูกก่อนเขาสั่ง
ง่ายๆเนาะ
โรยเลยค่ะพี่ปัน
แล้วถั่ว
นี่งดงาม
มือเลยอ่ะ มือเลย
อ่าแล้วก็มีตำไทยนะคะ อันนี้เป็นตำลาว
ตำราหน่อไม้
ฮะ
ขาดอะไร
มีไข่เจียวตำซั่ว
มันน่าจะขาดอะไรอีกอย่างหนึ่งแต่ ที่นะไม่
ปลาทอดนะคะยำปลาทอด
พี่มานั่งก็นั่งฝั่งนี้กัน
ตำไทยค่ะแล้วก็นี่ก็เป็นปลาค่ะ
เดี๋ยวพี่นะพี่ยืนกัน
ฝีมือแม่ครัวเรานะคะ
ถั่วยังใช้ไม่หมดเนี่ย
สิปลานิลทอด นี่ก็ปลานิล
อ่า
ปลานิลป่ะอืม
รู้สึกว่าฝีมือเชฟผู้ชายเราจะดูพิถีพิถันกว่าเชฟผู้หญิง เชฟผู้หญิงทอดไข่เจียว
อืมอันนี้พี่เป็นคนทำเหรอ
ใช่
ใครทำ
พี่ต้นทำ
เหรอ
ทอดปลาเลาะ เป็นชิ้น คนเนี้ยเป็นคนทอดกล้วยใช่ไหมล่ะ
เหรอ
มือทอดกล้วย
อืมอร่อยมากเลย
ส่วนคนนั้น
โอเคเรากลับแล้วนะคะจากบ้านอาหารอร่อยมากเข้าไปนอนในเมืองที่สุรินทร์ค่ะ
ไหน